การใช้งานและการบำรุงรักษาครับผมว่าหลังจากเราออกรถไปแล้ว เราต้องมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างนะครับผมในช่วงที่เราออกรถไปแล้วว่า รถเราจะเข้าศูนย์บริการอยู่ที่เท่าไหร่ หรือว่าเป็นยังไงนะครับผมก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับผม อ่านะครับถ้าลูกค้าทั่วไปถ้าเกิดว่า ไม่รู้จะหาข้อมูลตรงไหนบางครั้งเราก็เปิดฝากระโปรงมาแล้วมันจะมีแผ่นแผ่นเพจตรงนี้นะครับผมที่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์อยู่แนะนำเกี่ยวกับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ อ่าว่ารถเราจะเข้าศูนย์บริการที่ทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลเปลี่ยนไส้กรอง อากาศไส้กรองเครื่องไส้กรองเชื้อเพลิงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเหมือนตัวนี้นะครับผมไส้กรองเครื่องก็จะเปลี่ยนอยู่ทุกๆสองหมื่นกิโลไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะมีเมื่อมีสัญญาณไฟโชว์เราก็ต้องเปลี่ยนและกรองอากาศเราก็ต้องทำความสะอาดทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลนะครับผมเพื่อที่จะให้รถเราได้ใช้งานกัน ยาวๆนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าก่อนเดินทางเราก็ถ้ามีการตรวจสอบก็เราก็ต้องมาดูว่าเราต้องตรวจสอบอะไรกันบ้างนะครับผมก็เหมือนอย่างขั้นต้นก็ที่ ที่ใส่น้ำนะครับผมตัวนี้ใส่น้ำปั่นน้ำฝนนะครับผมอ่าตัวนี้ครับผม เราก็ใส่ให้เต็ม แล้วก็ตัวนี้ก็น้ำมัน power เผื่อว่ามีการตัวไหนรั่วซึม เราก็ดูครับผมถ้าอยู่อยู่ต้น min กับ max นะครับผมถ้าช่วงนี้ก็เป็นปกติอยู่ นะครับผมระดับ มันจะมีอยู่สองช่วงนะครับผม ถ้าทั่วไปก็หรือว่าแบตเตอรี่เราก็ต้อง มาดูว่าน้ำกลั่นเรากลั่นหรือเปล่านะครับผมหรือถ้าไม่นั่นก็เราก็เติมน้ำกลั่นก่อน พวกนี้นะครับผมเพราะแบตเตอรี่พวกนี้มันจะอยู่อยู่ที่อายุการใช้งานก็ส่วนมากก็น่าจะอยู่ประมาณสองปีครับผมมันไม่ค่อย มันก็จะต้องมีการ เช็คอยู่เรื่อยๆนะครับผมว่าน้ำกลั่นมันแห้งไหม แล้วเราก็ต้องมาดูว่ากรองอากาศเรามีการ เปลี่ยน ทำความสะอาดบ้างหรือยังอย่างเงี้ยครับผมอ่า แต่ตัวนี้ก็เป็นระบบพวกน้ำมันเบรกหรือน้ำมันคลัตช์นะครับผมถ้ารถเกียร์ธรรมดามันก็จะอยู่ในที่เดียวกันปัจจุบันนี้ นะครับผมก็เหมือนที่บอกครับผมพวกนี้ถ้าก่อนเดินทางเราก็ต้องใส่ใจพวกนี้นิดนึง นะครับแล้วก็เราก็จะได้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับช่วงซัมเมอร์นี้ เราก็จะได้พาลูกหลานเที่ยวกัน อย่างมั่นใจนะครับผม อ่าครับผม